ไม่มีฉึกตอนอ่าน yacht แทบจะเกือบจะเป็นเสียงโอเลยครับ yacht นะมันจึงยอยักษ์ไม่หันอากาศทอทหารมา yacht นะฮะปลานะครับปลาเลย ตัดเสียง L ออกอ่านว่า จงอ่านอย่างนั้น salmon salmon ไม่มี L นะครับ สถาบันการปกครองโดยระบอบกษัตริย์ม monarchy monarchy ไม่มีชีนะ monarchy เก่งมากโอเค monarchy นะ เยี่ยมอ่าคราวนี้ เราจะเข้าสู่ช่วงของความน่าเบื่อเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าระหว่างที่เราจะ เผลอหลับไปพี่เต้ไม่ว่าเลยแต่ใครที่สามารถสู้ต่อได้และยืนหยัดเรียนรู้ไปด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นโอ้โหดูหน้าเนาะ นี่พี่เต้ไม่บอกว่าน่าเบื่อกูก็น่าเบื่ออะไรเงี้ย นะมาปูทางบอกกันนอนเนี่ยอันนี้แป๊บเดียวนะฮะใช้เวลามานิดเดียว การจำคำศัพท์ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากในภาษาอังกฤษใครจะว่าไงก็เถอะนะครับเพราะลำพังแค่เราพูดคำศัพท์ที่ถูกต้องแต่ไวยากรณ์ผิดเนี่ยฝรั่งยังพูดยังฟังรู้เรื่องนะเทียบภาษาไทยสมมติว่าพี่ได้จะสื่อสารกับเราเป็นภาษาไทยเนี่ยแต่ใช้ไวยากรณ์ผิดหมดเลยโดยจะใช้แต่คำนามในการสื่อสารความนี้นะ ช่วงเช้าการตื่น การขับรถความรีบเครื่องบิน ความใกล้เคียงการตกเครื่องความโชคดี การขึ้นเครื่อง เวลา ยังมาได้อยู่ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมพอจะพอจะเข้าใจบ้างไม่ได้พยายามสื่ออะไร เมื่อเช้าตื่นสายเกือบตกเครื่องเกือบมาไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยนะแต่ว่าพูดเป็นคำนามหมดเลยแต่รู้เรื่องป่ะ แกะนี่จะปฏิปต่อจะรู้เรื่องนะ แต่ถ้าอะไรก็ตามที่คำศัพท์พวกนี้เพี้ยนผิดมีปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเรียนรู้จากรากของมันได้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ ชีวิตนี้ง่ายขึ้นเยอะครับอย่างเช่น คำว่าเพชรมีแม่ใครชื่อเป็ดป่ะห้องนี้ ไม่มีนะโอเคเพชรแปลว่าอะไรทราบไหมครับ ทราบไหม เพชร คำคำตอบนี้ฮะ เราจะเจอคำว่าเพชรในคำว่า pedal pedal คืออยู่ตรงไหนของจักรยานนะ โทษนะครับ อ่าโอเค stampede ลองออกเสียงสักนิดนึงนะ pedal stampede เป็นการตื่นตัวของฝูงสัตว์ในทุ่งหญ้าแล้ววิ่งวู ไปพร้อมกันเคยดู Lion King ป่ะ พ่อไอ้ซิมบ้าโดนไอ้ stampede เนี่ยเหยียบตาย โอเคป่ะนึกภาพตามนะ stampede ต่อไปครับ pedestrian pedestrian แปลว่าคน เดินถนน สะพานลอยจึงเรียกว่า pedestrian bridge เห็นไหมเอาพร้อมกัน pedestrian สะพานลอย pedestrian bridge สะพานคนเดินนั่นเองนะครับ impede คือการพร้อมกัน impede เป็นการไปขัดขวางหรือว่าทำให้คนไม่ก้าวหน้านะฮะอย่างเช่นเดินเดินมาเอาไปขวางเขาก็ว่ากันไป exponential exponential ทำตัวเองให้ก้าวล้ำให้เหนือกว่าชาวบ้านเขาหยุดแค่ตรงนี้ก่อนในห้าคำนี้มันมีความคล้ายคลึง